ไหนโดนดอกไม้นะลูกร้อนจัดเลยนะดอกไม้นึ่งเลยนะตายนึ่งเลยนะ
สวัสดีจ้าพี่น้องมามามาก๋วยจั๊บญวนจ้ะ ก๋วยจั๊บญวนยั่วๆจ้ะพี่น้องจ้า
ข้าวไม่เอาเนาะ
เครื่องเน้นเน้น ร้านเก่าร้านเดิมจ้ะพี่น้องจ้า
ใช่
อยากสดฮ้อนๆพี่น้อง
เน่าเลย
มามามาเห็นบ่
โดนอ่ะ
เครื่องเน้นเน้นมากินเลยจ้ะเฝ้าดู ต้องใจเย็นก่อน หรือว่ามันทำเส้นใหม่มาพี่โน้ต
น่าจะเป็นที่เครื่องจักรแหละ
ใช่ เส้นไม่ค่อยใส่พี่น้องมันออกขุ่นๆ
จ้า น้ำไม่ต้องเยอะนะ
ขอโทษขออภัยพี่น้องเสียงรถดังดัง ใส่จ้ะ
นี่ไม่ขายยัง
วันนี้หนูหยุดจ้า ม้ามพี่น้องม้าม หนูหยุดวันตลาดนัดจ้ะ หมูนุ่ม กระเป๋าพี่โน้ตจ้ะซื้อได้เลย สแกนได้นะ มาแบบเร่งด่วนจ้ะพี่น้องมัน ขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามด้วยจ้า กำลังทยอยไปเด้อ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องสนิทจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้ามาคลิปสั้นๆพี่น้องจ้า